อปราชิตปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปาทาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทังกินังกายกรรมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมัง ปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานรพันตาเทปทากิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปัตโตปโมทติสุนังตังสุมังคลังสุปาทังตังสุโหติตังสุขโนสุโม โตจะสุจิตังพระมจาริสุปทังกินังกายกรรมังวาจากัมมังปทังกินังปทังกินังมโนกัมมังปฏิทิปทังกินาปทังกินานิกัตวานรพันตเทปทังกิเน
สาธุในลำดับนี้จะได้เรียนเชิญท่านอาจารย์ พรชัย ศรีวิไลกุลนะให้โยมเตรียมตัวด้วย
ห้ามตกใจนะฮะ ขอบคุณที่บอกไว้ก่อน
เป็นการยิงสรุป ถวายเกียรติ อันเป็นมงคลสูงสุด 21 นัด พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรยาวินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรยาวินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรยาวินาศสันติสาธุดังๆสาธุ สาธุ สาธุ สาธุครั้งใดขอให้ศักดิ์สิทธิ์สำเร็จรุ่งเรือง สาธุครั้งใดให้เจริญผลเรื่องโชคลาภสาธุครั้งใดขอให้เป็นเศรษฐี สาธุครั้งใดขอให้หมดหนี้ทุกคนเถิด สาธุ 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 เอาทีนี้เจ้าที่ม้วนผ้าแดงก่อน ม้วนผ้าแดง ม้วนจากท้ายหน่อยนะ
จากท้ายหน่อย
ทุกท่านเข้านั่งประจำที่ก่อนนะ จะได้อุทิศบุญใหญ่ให้กับย่า วันนี้ เจ้าหน้าที่นำสายลงมาได้เลยครับ เดี๋ยวผ้าแดงจะตัดแจกญาติโยมนะ เรียนเชิญนั่งประจำที่ก่อนนะครับ บัดนั้น จะได้เรียนเชิญ ผู้ซึ่ง เรียนเชิญเขานั่งประจำที่ครับ เจ้าหน้าที่เก็บมาเลยครับ ลำดับนั้นจะได้ขอเรียนเชิญท่านแม่ทัพภาคที่2บนลานพิธีนะครับ เรียนเชิญญาติโยม ลงสู่ด้านล่างก่อนนะครับ อย่างพิธียังไม่เสร็จนะขอเรียนเชิญญาติโยมลงนั่งเก้าอี้ก่อนนะครับ ขอเรียนเชิญญาติโยมลงนั่งเก้าอี้ก่อน นั่งแล้วนั่งก่อนนะครับ ตอนนี้จะได้ขอ เรียนเชิญเจริญพร ท่านแม่ทัพภาคที่สอง ขึ้นสู่อนุสาวรีย์วัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหารณ การบัดนี้
โพธิยามุเลสากยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุจยมังคะเลอปราจิตปาทังเกสีเสปทาวิโภ
ทุกท่านค่อยๆปล่อยนะ
สาธุการ
ค่อยๆปล่อย สา
สาธุ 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 สา
สุโนสุโมโตจะสุเยทัง ยานิสุปทาทินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิ